อะโวคาโดนะคะ บ่ได้รดน้ำเนาะอะโวคาโด <laughs> โอ้ย นะคะ แต่ก็บ่ตายนะคะ อะโวคาโด อะโวคาโด ขย้อนบ่ตายเนาะค่ะ คลิปนี้แอดเอาเลขปฏิทิน อ่า ข้ามงวด มาให้เบิ่งนะคะ มันจะเป็นของวันที่ สิบเจ็ด มกราสองห้าหกเก้านะคะ เพราะว่าของวันที่หนึ่งเขาบ่ได้ลงนะคะ ข้ามงวด เขาจะลงวันที่สิบเจ็ดนะคะ สิบเจ็ด มกราสองห้าหกเก้า ปฏิทินข้ามงวดของวันที่ แต่ว่าหวยจะออกวันที่สองมกราสองห้าหกเก้า นะคะ ว่าจะเป็นตัวไหนนั้น ถูกอกถูกใจ เอฟ ซี ไหม เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะคะ อุ้ย ใบร่วงหมดเลยนะคะ ใบร่วงหมดเลย ร่วงร่วงร่วง จะได้กินไหมเนี่ย ปลูกมาสองปีแล้ว ไม่ได้บำรุง ปล่อยเงาะไปตามธรรมชาติเนาะ ลูกอยู่ไส กำลังออกแต่ยอด อะโวคาโดนะคะ อะโวคาโด ขย้อนมันสูงให้เนาะ ขย้อนมันรอดนะคะ เออ มันก็แข็งแรงดีนะ <laughs> ช่วงนั้นฝนเล็ง ฝนเล็งก็ ก็งาม แต่ว่าช่วงนี้บ่ได้รดน้ำ แต่ก็ผลิ ผลิใบ แต่ว่าบ่ได้บำรุงใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะค่ะ ปล่อยตามธรรมชาติจริงๆ จักปีเนาะมันจะออกลูกนี่ <laughs> บ่ได้บำรุงนี่ โอเคค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ โอเค คลิปนี้มาแล้วด่วนๆ แอดเพิ่งได้ปฏิทินใหม่มานะคะ ของมกราสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะคะ แต่มันจะเป็นเลขปฏิทินข้ามงวดนะคะ เพราะว่าของวันที่หนึ่งไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามีมันก็จะข้ามไปเป็น สามเอ็ด ของธันวาสองห้าหกแปดนะคะ ก็เลยต้องเป็น อ่า ข้ามงวดนะคะ ก็คือ ข้ามมาปึ๊บ ของวันที่สิบเจ็ดนะคะ เอฟ ซี เห็นตัวใดนะคะ ถ้าแอดเห็นนะ จะเห็นเป็น หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด สาม แล้วก็ห้านะคะ ถ้าไล่จากล่างขึ้นบนก็จะมี ห้า สาม เจ็ด เก้า หนึ่ง นะคะ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวนะคะ อ่า แอดจับให้เนาะ ก็มาเบิ่งที่แอดจับให้นะคะ อันนี้นะคะ สอง มกราข้ามงวดปีหกเก้านะคะ มีหนึ่ง มีเก้า มีสอง มีเจ็ด มีสาม มีห้านะคะ แอดก็จะจับให้ตามนี้นะคะ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าห้า ห้าสามสอง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองห้า ห้าสามเจ็ด แล้วก็ห้าสามหนึ่งค่ะ ส่วนสองตัวค่ะ สองตัวแอดตัดเท่านี้นะคะ แอดตัดแค่ หนึ่งเก้า หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หนึ่งสาม แล้วก็หนึ่งห้าค่ะ เอฟ ซี อยากไปตัดเล่นสองตัวบนล่างแบบใด ก็ลอง ลองตัดเอานะคะเด้อ แอดจะบ่ตัดไปหลายกว่านี้นะคะ เพราะ เพราะว่าตัดให้มันจะเป็นเลขหลายหางเกินไปนะคะ ก็เอาที่ เอฟ ซี มัก เอฟ ซี ชอบเนาะค่ะเนาะ ว่าชอบตัวใด อาจจะชอบสามตัวหน้าหรือสามตัวท้ายแบบนี้ก็ได้นะคะเนาะ อาจจะชอบหนึ่งเก้าสอง แล้วก็ชอบเจ็ดสามห้า แบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ก็เป็นปฏิทินที่ข้ามปีไปแล้วนะคะเนาะ ข้ามปีข้ามงวดเนาะค่ะเนาะ แอดเอามานำเสนอค่ะ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ เพื่อมี เอฟ ซี คนใดมักเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ พอวันที่หนึ่งไม่มีตัวเลขเลย เป็นปฏิทินใหม่เลยนะคะ ปฏิทินจีนนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะคะ สองตัวสามตัว แต่อย่าลืมว่าเก้ากับหกนี่ตัวเดียวกันนะคะ ถ้าไล่จากบนลงล่างมันก็จะเป็นเก้านะคะ ไล่จากล่างขึ้นบนมันก็จะเป็นเก้าคือเก่า แต่ว่า <laughs> แต่ว่าก็บ่ประมาทหกกับเก้านะคะ ค่ะ ก็เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ ถูกใจตรงใจกะค่อยจัดเนาะค่ะ เอฟ ซี ดูเพื่อความบันเทิงเนาะค่ะ แอดก็เอามาฝากมาต้อนเนาะค่ะเนาะ เพื่อมันตรงใจ เอฟ ซี ค่ะ ปฏิทินข้ามงวด เลขข้ามงวด ข้ามไปเรียบร้อยหกเก้านะคะ <laughs> สำหรับคนชอบข้ามงวดเนาะค่ะเนาะ สำหรับคนชอบต่องวดแอดก็ลงไปให้แล้วนะคะ ลงไปให้แล้ว ทันบ่คะ แคปหน้าจอทันบ่คะ อ่า แอดจะนิ่งๆเนาะ อ่า แคปหน้าจอนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ